ฉากไหนที่สะเทือนใจแต่ละคนมากที่สุด ขอหนึ่งฉากในละครเรื่องนี้
สะเทือนใจเหรอเออมันก็เป็นฉากที่เขาเห็นพ่อกับน้องเขาตายแล้วเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยอะไรเงี้ยคือในตอนนั้นนะตัววลีเองก็สงสารเขานะแต่คือแบบอีกใจนึงมันก็ยังแค้นอยู่อะไรเงี้ยแต่คือแบบอยู่ในจุดนั้นอะเราสงสารแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นฉากที่แบบสะเทือนใจสำหรับเราอะไรเงี้ย
ครับ พอสงสารทีไรเสียงพี่กษาก็จะเข้ามาทันทีปึ้ง อย่านะอย่านะอย่างเงี้ย
อย่าพูดนะเนี่ย
อย่าพูดนะอะไร
อย่าพูดนะ
<laughs> อย่าพูดนะ
เป็นผู้หญิงที่พูดน้อยต่อยหนัก
พูดบ่อย
ห้ามพูดก็เลยไม่พูดเลยนะครับคือนางเอกไม่ได้บอกว่ามีปัญหาทางการพูดนะฮะแต่ว่าต้องเก็บความลับไว้กักเก็บ
ใช่
อ่ะพี่อ๊อฟเรามีฉากไหนสะเทือนใจแล้วแบบว่า
คือน่าจะเป็นฉากที่เผาศพ
คุณพ่อ
ทั้งสองคน
อ๋อ
ทั้งน้องเล็กและก็คุณพ่อ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นฉากที่เราสะเทือนใจฉากนี้คือเป็นฉากที่แบบต้องเผาศพแล้วขึ้นเมรุแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยคือเราต้องคิดแล้วว่าตัวการเนี่ยจะต้องดูแลน้องๆเราจะมีแค่3คนมันเป็นฉากที่แบบ
อืม ครับ
มัน หนักมากอ่ะมันดราม่าหนักมาก
อืม
แต่ไม่แทบจะไม่มีคำพูดที่ออกมาเลยเพราะทุกคนกำลังเศร้า
เออ
จริงๆแล้วฉากนั้นเป็นฉากอารมณ์ที่สะเทือนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า
อืม
ต่าง อย่างเรากับ ไกลเนี่ยเกรียงกับไกลเนี่ยก็จะโทษกันเองไปไปมามาว่าใครผิดกันแน่เพราะใครเพราะใคร
อืม ครับ
คือเราด้วยความเป็นพี่เราไม่อยากให้น้องต้องมาแบบรับความรู้สึกตรงนี้คนเดียวเราก็ต้องแบบเพราะพี่เองอย่าโทษตัวเองเพราะพี่เองเนี่ย
บิวเล่นดีมาก
อืม
แต่จริงๆการสูญเสียครั้งนี้มันเกิดจากความที่
นี่จ้างคน
มุทะลุของไกลแล้วก็เกรียงที่ไปแบบ ไปเขาเรียกว่าไม่ได้สนใจตรงนี้เลย
เออ
ใช่ครับ
นะครับ
ต้องบอกว่า ตอนที่พ่อมีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
เราไม่เคยหาข้าวหาปลาให้พ่อกินเลย
อื
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอพ่อตายไปเนี่ย
ม
เราได้แค่เคาะ เพื่อให้พ่อมาทานข้าว
อืม ครับ
มันเลยแบบว่ามีคำพูดระหว่างสามพี่น้องว่า
อืม
อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายของพ่อ
อืม
ที่เราจะทำได้
ครับ
อืม
ตอนพี่กระดุมอยู่เนี่ยมันคือแบบเราเล่นกันแบบดึงอารมณ์กันมาดราม่ากันมาทำให้เรารู้สึกตรงเนี้ยค่อนข้างจะเร็วหน่อย
ครับ โหแล้วพี่กระดุมเขาทำได้ดีมากเลยเนาะส่งอารมณ์ต่างๆด้วยน้ำเสียงเขาด้วยอะไรนะ acting เขาต่างๆบิ
ใช่ครับ มีคนชมพี่กระดุมเยอะมาก ใช่ ใช่
ใช่ครับ
วน้องเล็กสุดเลย
ครับผม
แล้วต้องเจอฉากที่แบบต้องโมโหด้วยต้องดราม่าด้วยมันยากขนาดไหน
มันยากตรงที่มันเป็นความขัดแย้งกัน เราจะร้องไห้แล้วเราก็ต้องโมโหด้วย
อืม
บางทีเราอยากจะร้องไห้แค่พ่อคนเดียว แต่เราก็โมโหแล้วเกลียดตัวเองด้วยเพราะว่าเราเป็นคนที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม โอ้โห มันซับซ้อนเหมือนกันนะอารมณ์อ่ะมันซ้อนเข้าไปอีก
มันซับซ้อนมันอารมณ์มันซับซ้อน
ใช่
ฉากที่เคาะโลงนี่ ผมพูดได้เลยนะว่าผมอะเล่นไม่ได้เลยตอนนั้น ได้พี่ออฟ
ครับ
พี่ออฟเรียกไปบอกเฮ้ยบิวต้องคิดอย่างนี้ดิ คิดอย่างนี้ คิดอย่างนี้
อืม
คิดอย่างนี้
คุยกันเป็นวัน
นั่งคุยกันเกือบครึ่งชั่วโมงได้ฮะ
อืม
แล้วก็มาเล่น
นานนะ
ครับ
ถือว่าเป็นฉากที่ประทับใจครับแล้วก็จะมีอีกฉากที่เราสะเทือนใจจริงๆ
อ่า
ตรงที่ เราไม่รู้เหตุผลของพ่อว่าทำไมพ่อถึงเป็นอย่างนี้เราเข้าไปหาพ่อ
อืม
แล้วก็ถามพ่อทำไมพ่อเป็นอย่างนี้ ถามว่าตั้งชีวิตพ่อเนี่ยเกิดมาเนี่ย เคยต่อยใครบ้างไหมเคยนู่นเคยนี่บ้างไหมหรือว่าจะให้เราอ่ะเป็นเหมือนพ่อไปนุ่งกระโปรงเหมือนพ่อคือด่าพ่อด้วย แล้วแบบมันสะเทือนใจมาก
แจมมี่เป็นยังไงฉากแล้วมีฉากไหนประทับใจไหม
มีค่ะ
ครับเมาส์มา
คือเราก็ยังเห็นสารพีตอนนี้คือแบบล่าเริงแบบไปช่วยคนโน้นคนนั้นคนนี้แต่ว่าในจุดสุดท้ายแล้วเนี่ยสารพีก็มีดราม่าเหมือนกันเพราะว่าที่ทุกคนรู้ว่าพี่ชายเนี่ยก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยพ่อก็มาป่วยเป็นโรคมะเร็งอีกคือทั้งพี่ชายทั้งพ่อนะคะก็จะสุดท้ายสารพีก็จะมีดราม่าเหมือนกัน
อ่ะน้องสาวคนสุดท้าย
ค่ะ
แล้วเราเกรซพูดถึงฉากประทับใจหน่อยในเรื่องนี้มีไหมนอกจากกอดคุณพ่อไปมาเนี่ยฮะ
มีค่ะฉากประทับใจคือเราสูญเสียคนใกล้ตัว คนใกล้ตัวที่สุดที่เขาอยู่กับเรามา
เอาแล้ว
เราไม่
ต้องเป็นคนที่นั่งข้างๆแน่เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่บอมนะ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายหรือขวาดีที่จะไปก่อน
เกียงตายตอนที่เท่าไหร่นะพี่
เฮ้ย
ในเรื่องไม่ตายหรอกจะตายตอนนี้ เนี่ยสักพักนึงเนี่ยอะไร
นะฮะอ่ะยังไงน้องเกดเมามาครับ
ค่ะก็คือเหมือนคนที่บ้านเราเนี่ยไว้ใจมาโดยตลอด เป็นใครบอกไม่ได้เขากลับมาทำร้ายบ้านเราทำให้บ้านเราเนี่ย มีแต่เรื่องมีแต่แบบปัญหาขึ้นมา จนแบบทำให้มีคนที่เจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิตเลย
เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นยังไงนะฮะ
ใช่ค่ะ